สวัสดีครับกลับมาแล้วครับกับ Channel Big Way I am วันนี้กับรายการ แอบโชว์โมเดล วันนี้ครับไม่ได้กลับมา มือเปล่านะแต่วันนี้มันเป็นวันที่ข้ามปีมาแล้วนะครับ <laughs> ก็คือมันเลยปีใหม่มาแล้วนี่ก็เป็นคลิปแรกของแอบโชว์โมเดลนะครับเราก็ต้องหาอะไรใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะเอา สิ่ง งาน ใหม่ๆมาให้ดูนั่นก็คือเจ้าตัวนี้ถึง นี่ก็คือ Spider Noir นะครับซึ่งบางคนอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามนะครับก็ลองมารับชมกันดูก่อน Spider Noir นี่นะครับก็เป็น spiderman ตัวหนึ่งที่อยู่ในอีกจักรวาลหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในจักรวาลหลักนั่นเองนะครับซึ่งถ้าใครตาม comic comic เนี่ยก็จะรู้จักเป็นอย่างดีครับว่าตัวนี้จะเป็น spiderman สาย dark dark หน่อยสายลุยๆหน่อยนะครับ ในตัวงานที่ผมหยิบออกมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นของ Hot Toy นะครับแต่มันเป็นของ Zuzu Toy นั่นเองซึ่งของ Zuzu Toy เนี่ยมันไม่ใช่งานที่ ขอลิขสิทธิ์มาโดยตรงนะเขาก็เลยใช้ชื่อว่า Dark Spider จริงๆก็คือ Spider Noir นั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวมาเปิดกล่องเลยครับไปเลย นี่ครับพอเปิดกล่องมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ เขาก็จะมีตัวอย่างเงี้ยมาให้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะมีชุด ฐานเห็นไหมฐาน นี่แล้วก็จะมีตัวนี้มาให้เดี๋ยวผมหยิบให้ดูส่วนปืนเนี่ยเขาไม่มีมาให้นะผมหาใส่มาเองให้มันเท่กว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวจะลองเริ่มรีวิวนะ ก็เดี๋ยวที่หลังผมจะเริ่มรีวิว spiderman ข้างหลังผมให้ทีละตัวนะครับซึ่งผมก็ชอบชอบเป็นการส่วนตัวนะแต่ก็ไม่ค่อยได้รีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมเลยแต่คลิปนี้จะเอาเริ่มต้นที่ Spider Noir ก่อนละกัน ตัว Spider Noir นะครับก็จะเป็น นี่ นี่ครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เขาก็จะมีหมวกมาให้หนึ่งอันนะครับนี่ตัวละครอย่างนี้ หัวที่ให้มาก็มีแค่หัวเดียวนะครับหัวนี้หัวเดียว นี่ข้อต่อก็จะเป็นข้อต่อจอยเดียวนะครับ เป็นคอชุดพร้อมคอเลย ชุดก็น่าจะเป็นหนังเทียมนะครับอนาคตก็มีโอกาสลอกง่ายเหมือนกัน นี่ส่วนกางเกงก็เป็นผ้านะครับ รองเท้าเห็นไหมรองเท้าเป็นรองเท้าแยกจอยนะครับ นี่ขยับได้แต่ก็จะติดติดตรง ตรงบูทข้างบนเนี่ย เขาเป็นพลาสติกส่วนตรงนี้เป็นผ้านะครับ accessory ที่ติดมาให้ตรงนี้ก็จะเป็นปืนปืนสั้น นัวก็จะเป็นใช้ปืนสั้นอยู่แล้วนะครับใครติดตาม comic นะครับ ส่วนเรื่องการขยับเนี่ยผมจะขยับให้ดูก็ขยับได้เยอะอยู่นะถ้าใครไม่กลัวผ้าแตกหรือเก็บดีก็ขยับได้ขนาดนี้นี่ นี่โอเคครับหัวก็ลงได้ขนาดนี้เห็นไหม นี่เป็นไมเคิลแจ็คสันเลยตึ๊ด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  โอเคนะครับ อ่าคราวนี้เรามาดูที่ตรงขา ขานะครับก็ขยับได้ อ่าอ๋อได้สุดเลยนะเนี่ยเห็นไหม นี่อย่างเท่ นี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ โอเคนะ ก็จะประมาณนี้ ถ้าใครเล่นก็จับตกแต่งได้สวยได้ น่าดูเหมือนกันนะ ซึ่ง เจ้าตัวนี้เนี่ย เราทอยไม่ทำมา ถ้าทำมาผมก็จะซื้อเก็บไว้ เหมือนกัน แต่คราวนี้ยังไม่มีก็เล่นของค่ายอื่นไปก่อนแล้วกัน เป็น third party ค่ายอื่นไปก่อน ลวดเข็มขัดนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นชุดหนังเหมือนกัน แกะออกมาได้ แปลว่าเป็นอย่างนี้เนี่ย เห็นปะ อ้าว ขอโทษ ขอโทษ ลืมมองกล้อง แกะออกมาได้นะครับ นี่ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นเสื้อเหมือนกัน แนะนำอย่าไปแกะมันเลย ถ้าคุณจะเก็บนะ นอกจากคุณจะไประเบิดขายอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันอีกทีนึง แต่ผมเป็นคนไม่ค่อยทำ แต่ผมก็ซื้อไง ของมาทำงานแบด ครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของตัวงาน แล้วเขาก็จะแถมฐานมาให้หนึ่งอันนะครับ นี่ เราก็จะหนีบติดกันไว้ นี่ครับ ชึ้ง เท่อะผมบอกเลย ประมาณนี้ ทีนี้ส่วนในตัวกล่อง ผมก็จะเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอผมซื้อโต๊ะมาก่อนนะ ผมจะยืนถ่ายสวยๆให้ นี่มันไม่มีโต๊ะ เปิดออกมานะครับ ก็จะเห็นหน้ากล่องเป็นอย่างนี้นะ นี่ ให้ดูชัดๆ ก็จะเป็นรูปของนัว นัวมาอย่างนี้ นัวนัว แกะออกมาปุ๊บ ก็จะมีไม่มีอะไรมากนะครับ ผมบอกไว้ก่อน แกะออกมาก็จะมีแค่ชุดมือ แล้วก็ใยแมงมุมแค่นั้นเอง เนี่ยมีชุดมือ ก็ ก็จะมีประมาณนี้ เห็นไหมผม นี่มีแค่นี้แหละ แค่นี้จริงๆ แล้วก็มีเส้น เส้นใยแมงมุม เนี่ย เส้นใยแมงมุมอย่างนี้ นี่ แค่นั้นเลย ไม่มีอะไรแล้ว ก็เข้าใจว่าเขาเป็นงานที่ อืม จะพูดยังไงดีอะ เป็นงานของ third อะ third party ก็เผื่องานงานร่วมอะไรวะนี้นะครับ ก็ มี อุปกรณ์ไม่ได้เยอะมาก ในส่วนในตัวเนื้อเรื่องของนวลเนี่ยก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรว่าจะมีเยอะมากสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบภาพขาวดำอะไรประมาณนี้ซะมากกว่า ก็เลยมีอยู่อย่างนี้แค่นั้นเอง ถ้าใครอยากรู้เรื่อง Spider Noir ลองพิมพ์ search ใน YouTube ได้นะครับ ก็จะมีเรื่องเล่าเยอะแยะเต็มหมดเลย ก็ลองไปอ่านดู ยังไงก็ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สั้นๆง่ายๆ กับเปิดรับปีใหม่ปีหกสี่นี่นะครับ ยังไงก็อย่าไปกลัวกับโควิดครับ แต่ต้องป้องกันนะ เอ้ยพูดไม่กลัวไม่ได้นะ เดี๋ยวผมโดนด่า จริงๆ เอาเป็นว่าจะทำอะไรให้ป้องกันตัวให้ดีนะครับ แล้วก็ ปิดแมสล้างมือตลอดเวลาเพื่อไม่ให้เราเกิดปัญหาแล้วไม่ไม่ให้เกิดภัยอันตรายกับตัวเองและผู้อื่นนะครับโอเคครับวันนี้เท่านี้กับเจ้า นัว Spider Noir แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับกับรายการแอบโชว์โมเดลเราจะมาโชว์โมเดลอะไรกันแล้วเจอกันครับขอโทษที่ไม่ได้บอกเรื่องราคานะครับเพราะว่ามันคือรายการแอบโชว์โมเดลไปแล้ว